ในความนิ่งเงียบของเขา ในใจของเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะคนคนนี้ของคุณ คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบ ในใจของเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้ เรามาดูพลังงานใจของเขาว่า เขาคิดอะไรกับคุณเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ ในใจของเขาคิดอะไรอยู่ ในความนิ่งในความเงียบของเขา เวลานี้5 ใบนะ คนมีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบ แล้วในใจของเขาคิดอะไรอยู่กับคุณ ใต้สำรับ เดวิล คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ก็ส่องคุณนะ เวลานี้ก็ส่องคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบต่อกัน เวลานี้เขาส่องคุณนะคนคนนี้ เดอะมูน เขาคิดเยอะ เขาคิดมากเขากังวลต่างๆนานาคนคนนี้ของคุณ คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบต่อกัน เวลานี้เขาคิดมากเขาคิดเยอะกังวลต่างๆนานาคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนนี้มีความคิดถึงคุณเพ้อฝันถึงคุณต่างๆนานา เขาคิดถึงคุณมากเขาเพ้อฝันถึงคุณจินตนาการถึงคุณมากมายคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Emperor คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีความเงียบต่อกัน คนคนนี้เป็นคนทางไกล The Emperor คนคนนี้รักใครรักจริง The Emperor The Hangman ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการรอคอยกันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คุณรอคอยวันเวลาการเวลาทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมา เรามาขยายไพ่กันนะ The Devil คนนี้เขาหลงคุณนะเวลานี้เขาคิดถึงคุณเขาหลงคุณมากๆคนคนนี้ The Devil คนที่ความนิ่งคนที่ความเงียบต่อกันเวลานี้เขารู้สึกคิดถึงคุณ คุณคนที่มีค่าสำหรับเขามากมายคนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไปที่ผ่านมาเขาหาไหลคุณไปคนคนนี้ที่มีแต่ความเงียบที่มีแต่ความนิ่งต่อกันเขาได้เดินหาไหลคุณไปคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แต่เขาอยากกลับมาหาคุณนะคนคนนี้โดชาวดอ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณอยากจะมาพูดคุยกับคุณอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคนคนนี้อยากจะมาสร้างครอบครัวคุณคนคนนี้เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณอยากพูดคุยกับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู